สวัสดีเพื่อนๆชาวระบายหนังทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ผมมีความรู้สึกหลังดูหนังไทยเรื่องบัวผันฟันยับมาพูดให้ฟังครับ
อีบัว เอ็งหายหัวไปไหนมาทั้งคืน
โอเคครับผมสำหรับหนังเรื่องบัวผันฟันยับนะครับผมนำแสดงโดยพี่แอนทองประสมและกัฟคณาวุฒินะครับ เอาง่ายๆคือคลิปนี้ขอเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะผมจะไม่เล่าเนื้อเรื่องอะไรก็แล้วกันเพราะว่า มันแทบจะไม่มีอะไรให้เล่าอะนะ <laughs> สำหรับตัวเนื้อเรื่องเองนะครับผม มาพูดถึงความรู้สึกเลยแล้วกันนะความรู้สึกของผมนะโหแม่ง เหมือนแบบความรู้สึกแม่งแบบไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะคือ ต้องบอกว่าผิดหวังนะ ผิดหวังมากๆเลยสำหรับหนังเรื่องนี้นะ ผมก็ ถือว่าเป็นหนังไทยอีกเรื่องนึงที่ผม ผิดหวังมากๆเลยแหละ เพราะ คือ ตั้งแต่ ตัวหนังมันเปิดเรื่องมาเนี่ยต้องบอกว่า หนังมัน ก่อยตั้งแต่เปิดเรื่องอะ มากๆผมไม่รู้สึกเลยว่ามันคือ ความเป็นธรรมชาติของตัวนักแสดงที่พูดกันอะ มันเหมือนแบบ บทมันมาเป็นก้อนอะ มันก็มาเท่านี้ มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบ ไม่ได้รู้สึกขำอะ มันแบบ ยิ่งเปิดเรื่องมาเลยอะไอฉากที่แบบว่าเป็นฉากรำวง ผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่โคตรจะยาวนานแล้วแบบ น่าเบื่อได้แต่ถอนหายใจแล้วก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่หนังจะจบวะ ไอตอนที่แบบดูระหว่างดูเปิดเรื่องมาปุ๊บหนังมัน ไม่ดึงเราอะ หนังมันไม่ดึงให้เราอยากจะดูต่อแต่ด้วยความที่ในเมื่อหนังมันเป็นหนังตลกเนาะผมก็ พยายามเว้ยปล่อยใจโล่งเว้ยพยายามแบบปล่อยใจแบบโล่งๆเลยแบบมันคือหนังตลกนะมันก็ อันดับแรกคือหนึ่งมันมีความไร้สาระอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราต้องการ ดูเนื้อเรื่องของมันที่มันมีอะไรมากกว่านี้ไง สรุปคือเกิดคำถามอยู่ในใจตลอดเวลาว่า กูนั่งดูเหี้ยอะไรอยู่วะ <laughs> มันเป็นความรู้สึกแบบนั้นจริงๆทุกคน เอาจริงๆถ้าให้ผมพูดตรงๆคือหนังเรื่องนี้ มีจุดดึงดูดคนเข้าไปดูในโรงอย่างเดียวเลยคือตัวนักแสดง แต่ในส่วนของเนื้อเรื่องเนี่ยผมขอ ไม่พูดแล้วกันไม่พูดเลยแล้วกันในส่วนของเนื้อเรื่อง มันไม่มีฉากไม่มีซีนไหนที่เราสามารถที่จะแบบเก็บไว้ในความทรงจำว่าแบบโอ้ฉากนี้คือถ้าได้ดูนี่คือแม่งฮาแม่งขำแม่งซึ้ง เหมือนวนลูปอะระหว่างดูเหมือนแบบหนังแม่งวนลูปเดิมวนลูปเดิมอยู่อย่างนั้นอะมันหาแกนของเรื่องอะแทบจะไม่ได้อะ ทุกอย่างในเรื่องแม่งดูแบบว่ามันสเปะสปะมากแล้วแบบเอามาปะรวมกันให้มันเป็นหนังหนึ่งเรื่องอย่างเงี้ย มันเลยทำให้รู้สึกว่าปัญหาต้นตอของหนังในเรื่องของความ smooth ของตัวเนื้อเรื่องเนี่ยไม่มีเลยอะไรประมาณนั้นถ้าถามความเห็นส่วนตัวของผมคืออย่างที่บอกไปก็คือผมมองว่าหนังเรื่องนี้ไม่สนุกเลยและน่าเบื่อมากๆทั้งมุกเอ่ยเนื้อเรื่องเอ่ยการดำเนินเรื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ในหนังอ่ะมันชวนให้รู้สึกว่าอยากจะนอนอ่ะ หรือไม่ก็แบบอยากจะลุกออกไปเลยไม่ดูต่อแล้วอะไรแบบเนี้ย มันแบบนั้นเลยมันแบบนั้นเลยจริงๆถึงจะบอกว่าสิ่งที่ดึงดูดเนี่ยในหนังอ่ะมันคือตัวนักแสดงที่ แสดงในหนังนะแต่ต้องบอกเลยว่าตัวนักแสดงอ่ะ ยังดึงคนดูให้ดูจนจบแทบจะไม่ได้อ่ะมันเป็นหนังตลกที่ อยากจะร้องไห้ที่ได้ดูอ่ะคือ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะสำหรับหนังเรื่องนี้นะ คือมันก็จะเป็นความรู้สึกแบบประมาณเนี้ยมัน ค่อนข้างที่จะถ้าผมพูดอะไรที่มันเป็นเนื้อเรื่องไป มากกว่านี้ผมว่า หนังทั้งเรื่องมันก็คือจะจบเลยแหละเพราะว่า หนังมันประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2ชั่วโมงแต่มันเป็นชั่วโมง กว่าๆเกือบ2ชั่วโมงที่ทรมานกับการที่เราดูหนังตลกแล้วเราไม่ได้ขำเลยอ่ะเข้าใจใช่ไหมคือผมไม่รู้ว่าทุกคนเป็นหรือเปล่าแต่ว่าผมดูหนังเรื่องนี้แล้วผมเป็นคือผมได้แต่ นั่งนิ่งไม่ขำไม่รู้สึก enjoy กับหนังอ่ะมันเหมือนหนังที่แบบเราเคยดูมุกพวกนี้มาแล้วอ่ะมุกพวกนี้ที่แบบเก่าแบบเก่ากึกเลยแล้วแบบเอามาเล่น วน เล่นมุกเดิมๆวนวนวนเปลี่ยนแค่ตัวเนื้อเรื่องเปลี่ยนแค่ตัวนักแสดงแค่นั้นอ่ะมันเลยไม่รู้ ว่าจะดูอะไรนะถามว่าตัวนักแสดงเนี่ยทุกคนในหนังเล่นดีไหมมันเล่นดีหมดเว้ยมันทุกคนอ่ะคือนักแสดงมืออาชีพแต่เข้าใจคำว่าไม่เป็นตัวตนของตัวเองไหมไม่เป็นถึงขั้นที่แบบว่าไม่มีอะไรที่เป็นธรรมชาติเลยอ่ะผมรู้สึกแบบนั้นผมรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่มีความเป็นตัวเองปล่อยออกมาแบบ อารมณ์เหมือนแบบเราดูหนังแล้วแบบ นักแสดงเล่นนอกบทอะไรประมาณเนี้ย แล้วมันจะเป็นความเป็นธรรมชาติอ่ะอันนั้นมันไม่มีเลยเว้ยผมเลยรู้สึกว่าหนังมันไม่มีอะไรที่จะดึงดูดเรา ให้ดูจนจบได้อะแล้วแบบ ตัวหนังอะมันเหมือนแบบบางฉากมันควรที่จะอธิบายมากกว่านี้ มันก็ไม่อธิบาย มันก็ตัดไปอีกฉากหนึ่งซึ่งมันก็เป็นฉากที่แบบว่าไม่จำเป็นจะต้องอธิบายหรือแบบไม่จำเป็นจะต้องย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมาแม่งก็เสือกทำมันไม่มีความพอดีอ่ะของหนังอ่ะมันแกว่งไปแกว่งมาแกว่งไปแกว่งมาอยู่อย่างเงี้ยทั้งเรื่องอ่ะ มันทำให้รู้สึกว่าแบบพยายามจะขยี้ให้คนดูรู้สึกตลกให้รู้สึกขำอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบผมได้แต่ถอนหายใจอ่ะมันเป็นอารมณ์ที่แบบพูดไม่ได้อ่ะมันเป็นอารมณ์ที่แบบผมพูดไม่อะไรไม่ได้เพราะมันแบบ เอาเป็นว่าโดยรวมหนังเรื่องเนี้ย ผมไม่รู้สึก enjoy กับมัน เลยนะ เลยอ่ะไม่ enjoy กับมันเลย รู้สึกไม่สนุกเลยแล้วก็เบื่อมากๆนะครับผม สำหรับหนังเรื่องบัวผันฟันยับโอเคผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องบัวผันฟันยับไว้ที่2เต็ม10ครับ โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมกับความรู้สึกหลังจากที่ผมได้ดูบัวผันฟันยับนะครับผม ก็ได้ระบาย ให้กับเพื่อนๆชาวระบายหนังทุกคนได้ฟังกันแล้วนะครับผมก็ตัดสินกันเอาเองไปพิสูจน์กันเอาเองแล้วกันนะว่า เป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านะเป็นแบบ ใครมีความรู้สึกแบบผมน่ะ ก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะ ว่า ชอบจุดไหนของหนังหรือไม่ชอบจุดไหนของหนังก็มาพูดคุยกันได้นะครับผมมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันโอเคครับผมสุดท้ายนี้ก็ ขอให้ทุกคนไปดูหนังอย่างมีความสุขนะครับผมไม่ว่าจะเป็นหนังเรื่องอะไรก็แล้วแต่หนังสนุกหรือไม่สนุกก็แล้วแต่ก็ขอให้ได้รับความบันเทิงกลับไปนะครับผมวันนี้ผมก็ต้องไปก่อนแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้ พลาดคลิปต่อๆไปของเรานะครับผมวันนี้ผมต้องไปก่อนแล้วนะครับผมสวัสดีครับผมบ๊ายบาย